นางมานา ที่ได้ พี่ได้กันเด้อจ้าโอ้ไปนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทุกงานมันโอ้ฉันแค่ตอนอยู่นาน คือคำว่า ยังจะถึงที่เจ้าของยังไงจ้า อ้าวน้องน้องน้องอยู่หน้าเวทีบ่ถึงไปแสงสีดูดีมีออร่ามันเอามัน ไอ้ยา มา กันมาขยับออกมา นางว่าสิพา อ้าวอันนี้ก็จะยังฟังยาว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 บอกว่า นาละมาวันน้ำกัน สีสันในงานในงานในกันวันนี้นาเวทียังอานักการมาเจอเจนอนบอกเลยยังเลยยังเลยยังเลยนะที่ละนะที่ละนะนะ อยากไปจ้า อีกรอบนะจ๊ะ ฝั่งซ้ายจ้า อ้าวน้องน้องน้องอยู่หน้าเวทีบนไม่แสงสีดูดีมีออร่ามันยามัน ขยับ ขยับเข้ามา นางฟ้าสีฟ้า อ้าวอันนี้ฟังเสียงฟังเสียงยาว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 ของบ้าวเนี่ย ละมาวันน้ำกันสังสีสันในงานในงานในกันวันนี้นะเวทียังหาน้ำฟ้ามาเจอเด้น้องน้องเลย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 นะที่เลยนะที่เลยนะ เอาน้องน้องน้องหน้าเวทีบ่ถึงไปแสงสีดูมีมีออร่ามันเอามัน ขยับ กันมาขยับออกมา นางฟ้าสีฟ้า เลือมหัวเสียมเลือมหัวเสียม เฮ้เฮ้ แต่งตัวมาแม่หุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแม่หุ่นปานดาราโกติดกับหุ่นมาน้องคือขับแท้น้ออายสังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสังบ่ อยากอายตอนพวกนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ ละนะ เฮ้เฮ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายลุยสีแบบสบายลุดปอหน้าต่างมาพร้อมคือสิเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกคงสิเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ละนะ เฮ้เฮ้ โอ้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 ลืมหูซิมลืมหูซิมโอ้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 ลืมหูซิมลืมหูซิมลืมหูซิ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 มโอ้ ละนะ ลืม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 หูซิมลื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 มหูซิมลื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 มหูซิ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 ม ยาวไปนะจ๊ะ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานแต่ละโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานแต่ละโกซิบกับหุ่นมาชมคือคักแท้น้ออายจังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวจังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ ละนะ เฮ้เฮ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายลุยใส่แบบสบายลุกบนหน้าต่างมาพร้อมคือสิเย็นนอนน้องเห็นแล้วยังหัวหลอกคงสิเย็นนอนน้องเห็นแล้วยังหัวหลอกโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ละนะ เฮ้เฮ้ โอ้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 ลืมหูซิมลืมหูซิมโอ้โอ้โอ้ลืมหูซิมลืมหูซิมลืมหูซิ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 มโอ้ ละนะ ลืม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 หูซิมลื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 มหูซิมลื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 มหูซิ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 ม เฮ้เฮ้ เฮียเฮีย เสียงประมือสวดสวด
จ้า สะออนพี่น้องสาแก้วนะครับนั่นๆที่ได้มา พี่น้องมาหลายแห่งเป็นวัดว่าอารามเลย
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
แมนครับ น่ารักมากมาย เออทุกหลายๆจังหวัดเนาะ
ครับ
นะครับสุดยอดตอนนี้หนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยกันละกันนะคะเด้อ
กับผลงานเพลงใหม่หนึ่งล้านวิวในสิบห้าชั่วโมง
เพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อย หนึ่งวันสองล้าน
สองล้านสี่แสนวิว
สี่แสนวิว
ครับอันนี้
มันลุ้นว่าสิได้ฮอด
ตอนนี้สิบห้าชั่วโมง
สิบห้าชั่วโมง
หลังบ้านหนึ่งล้านวิวแล้ว
อีหลาขอเท่าไหร่ลูก
ลาเพลงนี้ลาบ่ได้คาดหวังหยังจ้ะเพราะว่า
ว่าได้คาดหวังหลาย
เป็นผลงานเพลงที่
ครับ
ที่พ่อโจเพิ่นคาดหวังเอาเอาซะเนาะ
ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านตอนนี้หนึ่งมาแรง
ครับผม
หนึ่งมาแรงในประเทศไทย YouTube Thailand
ล้านล้านแตกเรียบร้อยแล้ว
เพลงมาแรงแล้วก็หมวดทั่วไปด้วยเอากับผลงานซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับขอบคุณทุกแชร์ทุกเชียร์ล่าสุดหนึ่งมาแรงครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง
ครับ